สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรักเกษตรบุรีรัมย์นะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูองุ่น หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูนะครับ ก็องุ่นต้นนี้ผ่านมาประมาณห้าเดือนแล้วนะครับ ประมาณห้าเดือนแล้วองุ่น เป็นองุ่นพันธุ์คิมสันนะครับ สังเกตนะครับ คือกิ่งเขาเริ่มจะเข้าสีแล้ว เพราะว่าผมเริ่มใส่ปุ๋ยสะสมอาหารแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ปุ๋ยสะสมอาหาร เป็นปุ๋ย สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพื่อเร่งให้เขาเข้าสีนะครับ เพื่อเร่งให้กิ่งแขนงของเขาเข้าสีนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ต้น ตาของเขาก็เริ่มแบบตุมๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้นี่ผม ผมตัดนะ <laughs> ทีแรกเนี่ยเขายาวเต็มเลย แต่ไม่มีแขนงนะ ผมเลยตัดสินใจตัด ตัดเลย แล้วให้เขาแตกออกมาใหม่ แต่ว่าแตกออกมาแล้วก็มีแค่ฝั่งนี้ แล้วตรงนี้ก็ยังไม่ยาวนะครับ ผมได้ทำการเด็ด เบรกยอดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ให้พวกนี้ยาว ไม่รู้ว่าจะยาวหรือเปล่านะครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์ฟิลิป ไม่รู้ว่าพันธุ์ฟิลิปเนี่ยจะเหมาะสมกับสภาพอากาศของที่บ้านผมหรือเปล่า แต่ว่าต้นนี้ครับเป็นพันธุ์คิมสัน คือผมเบรกยอดไว้ดูครับ ผมตัดยอด แล้วก็จะมียอด อ่า ยอดใหม่แทงออกมา แทงออกมานะครับ เพราะว่ามันเลยลวดลวดเส้นสุดท้ายแล้วผมเลยตัดนะครับ แล้วก็จะมีดอกออกมานะครับ <laughs> จะมีดอกออกมา เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่ครับ จะเห็นดอก จะมีดอกออกมาด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ย จะมีดอกนี่ครับ ดอก นี่ครับ จะมีช่อดอกออกมา คือช่อดอกเนี่ย ดูดิ เนี่ยครับ จะมีช่อดอกออกมาด้วย คือช่อดอกเพียบเลยนะ จะมีช่อดอกออกมาตรงยอด ยอดที่แทงออกมาใหม่นะครับ นี่ครับ จะสังเกตว่ามีช่อดอกออกมา นี่ครับ ช่อดอกออกมาเยอะเลย <laughs> เนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับ เป็นช่อดอก แต่ว่าผม ก็ จะไม่เอาไว้นะครับ เพราะเราต้องแบบ อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับ เราต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เพราะว่าผมต้องทำการ ตัดประมาณนี้นะครับ ตัดประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสักหนึ่งเดือน เดี๋ยวผมจะทำการพุนนะ รอให้เขาแบบกิ่งเข้าสีกว่านี้ก่อน ตอนนี้กำลังใส่ปุ๋ย สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ไป เพื่อให้เขาแบบเร่งการเข้าสีของกิ่งแขนงนะครับ เพื่อจะทำการใส่ปุ๋ยสะสมอาหาร เอ้ยไม่ใช่อีกหนึ่งเดือน อีก อีกสองเดือนนะครับ ผมจะทำการตัดแต่ง โอ้โห ดอก ดอกออกมาเต็มเลยนะครับ แต่ว่าดอกเขายังไม่สมบูรณ์ดี เป็นดอก ที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ เพราะว่าดอกเขายังเล็กอยู่ ผมยัง ผมใส่ปุ๋ยสะสมอาหารไปเพียงแค่ครั้งเดียวเอง แล้วก็หยุดใส่ไปเพราะว่าจะใส่ปุ๋ยสูตร อ่า สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สักสองครั้ง แล้วก็ต่อไป กิ่งเริ่มเข้าสีแล้วผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตร อ่า แปด แปด ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยสะสมอาหารสูตร แปด แปด ยี่สิบสี่ ใส่ไปสัก สองครั้งถึงสามครั้งนะครับ ก็จะทำการพุน พุนคือการตัดกิ่ง ตัดแต่งกิ่งนั่นเองครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วเพื่อให้ กิ่ง อ่า กิ่งแขนงเนี่ยแตกออกมาใหม่นะครับ เราจะตัดอยู่ที่ ผมจะตัดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ตานะครับ ตัดตรงนี้ นะครับ แล้วเขาก็ จะแตก พอตัดเสร็จแล้วเขาก็จะแตกยอดออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีช่อดอกออกมาด้วย นะครับ รอติดตามชมนะครับ ว่าจะมีช่อดอกให้รับชมหรือเปล่า แต่ตอนนี้ตาเขาก็เริ่มตุมๆแล้วนะครับ นี่ครับ ตาเขาก็เริ่มตุมๆแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ ในช่วง สะสมอาหารของกิ่ง นะครับ ต้นนี้ก็สมบูรณ์กว่าต้นนั้น <laughs> ต้นนั้นตัดทิ้งไปแล้ว ถ้าแบบยังไม่รอดนี่ผมจะทำการเปลี่ยนยอดใหม่นะครับ เอายอดต้นนี้ไปเสียบนะครับ หรือไม่ก็ผมจะทำเป็นต้นเดียวเลยเนี่ย ตรงบริเวณลวดนี่เส้นเนี้ย ผมจะทำเป็นเอาไว้ต้นนี้ต้นเดียวเลย ให้ยาวไปถึงนู่นนะครับ เพียงต้นเดียวพอ เพราะว่าสองต้นมันมันชิดกันเกินไปอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันชิดกันเกินไปนะครับ พื้นที่มันแบบมันชิดกันแล้วก็ได้กิ่งแขนงน้อย นี่ครับ กิ่งจะสังเกตว่ากิ่งเริ่มแบบเปลี่ยนสี จากสีเขียวๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีออกเอ่อเหลืองๆนะครับ เตรียมที่จะเปลี่ยนเป็นสี น้ำตาลนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะเข้าสีเร็วกว่าฝั่งซ้ายนะครับ ไม่รู้เป็นไร <laughs> น่าจะส่งอาหารมาเลี้ยงฝั่งนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นต้น อ่า แขนงนี้ถ้าใครดูคลิปที่แล้วเนี่ย มันยังเล็กอยู่นะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็โตขึ้นมาแล้ว ยาวขึ้นมาแล้ว โห ยาวมากเลย เดี๋ยวผมจะทำการเด็ดนะครับ เด็ดออก นี่ครับ ไม่ให้เขายาวเกินไป เด็ดทิ้งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายอัปเดตนะครับ หลังจากที่ห่าง ห่างหายไปนาน เอ่อ ถ้าใครติดตามผมก็คงจะรอดูอยู่นะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เห็นกันนะครับ ก็เริ่มมี เอ่อ ก็เริ่มมีช่อดอกให้เห็นกันบ้างนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ ไม่ได้เอาไว้หรอก เพราะว่าเราต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ถ้าเอาไว้ตอนเนี้ย ก็จะได้องุ่นที่ อ่า พวงที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าเรารออีกนิด สองเดือน อีกสองเดือนเนี่ย เราก็จะได้ช่อดอกที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะได้พวงองุ่นที่ อ่า สมบูรณ์แบบนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็มาถ่ายให้เห็นความเปลี่ยนแปลงกันคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณสองเดือน เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกนะครับ หรือไม่ก็ประมาณอีกหนึ่งเดือนนะครับ จะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ จะมาอัปเดตความเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ต้นนี้องุ่นห้าเดือนนะครับ ห้าเดือน เดือนที่หกนี่ผมจะใส่ปุ๋ยสะสมอาหาร แล้วก็เดือนที่เจ็ดจะตัดนะครับ จะตัดกิ่งพูนลูก โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่หัดปลูกนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ